แฟนหงส์ไม่ต้องเสียใจที่เสียลุยส์ดีอาร์สอีกต่อไป เพราะพวกเขาได้ตัวแทนที่อายุแค่ สิบหก แต่ลีลาเหมือน อาร์ ไนน์ แถมยังไปฉกมาจากอะคาเดมี่ของคู่แข่งตัวฉกาจอย่างเชลซี เขาคือใคร ทำไมเชลซีถึงยอมเสียเพชรเม็ดนี้ไป วันนี้ข่าวฟุตบอลจะมาเจาะลึกเรื่องราวของริโอ เอ็นกูโมฮา วันเดอร์คิดคนใหม่แห่งแอนฟิลด์ นักเตะที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้เดอะค็อปมากที่สุดในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ไม่ใช่สตาร์ดังค่าตัวแพง แต่เป็นเด็กหนุ่มวัยแค่ สิบหก ปีคนนี้ครับริโอ เอ็นกูโมฮา โดยลีลาการเลี้ยงที่ติดเท้า ความกล้าที่จะลุยทะลวงแบบไม่กลัวใคร แถมยังซัดไป สาม ประตูสวยๆ นี่มันเหนือกว่าเด็กวัยเดียวกันไปไกลเลยครับ สไตล์ของเขาถูกเอาไปเปรียบกับปีกระดับท็อปอย่างเชเรมี่โดกูของแมนซิตี้ หรือบางคนก็บอกว่าลีลาสับขารัวๆเนี่ยทำให้นึกถึงโรนัลโด อาร์ ไนน์ เลยทีเดียว การมาของเขาทำให้อาร์เน่ สล็อตสบายใจได้เลยว่าตำแหน่งปีกซ้ายมีตัวโหดๆมา standby แล้ว แต่ก่อนจะมาเป็นเด็กเทพของหงส์แดง คุณรู้ไหมครับว่าเขามาจากไหน ใช่แล้วครับริโอ เอ็นกูโมฮา คือเด็กปั้นแท้ๆของสโมสรเชลซี เขาเป็นเด็กเชื้อสายไนจีเรียที่เกิดในลอนดอน และเข้าร่วมอะคาเดมี่ของสิงห์บลูตั้งแต่อายุแค่ แปด ขวบ เชลซีฟูมฟักเข้ามาเป็นอย่างดีครับ ตอนอายุ สิบห้า ก็พาทีมคว้าแชมป์ ยู สิบหก ระดับประเทศ แถมยังเก่งเกินวัยจนได้ข้ามรุ่นไปเล่น ยู สิบแปด ยู ยี่สิบเอ็ด และได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยซ้ำ คำถามคือ แล้วทำไมเพชรเม็ดงามขนาดนี้ถึงหลุดมือเชลซีไปได้ นี่คือจุดที่เรื่องราวเข้มข้นขึ้นครับ ปัญหามันอยู่ที่กฎของฟุตบอลอังกฤษครับ ที่ระบุว่านักเตะจะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกได้ก็ต่อเมื่อ อายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้วเท่านั้น นั่นหมายความว่าตอนที่ริโอยังอายุ สิบหก เขาไม่มีสัญญาอาชีพผูกมัด และทีมอื่นสามารถเข้ามาเจรจาได้เลย โดยจ่ายแค่ค่าชดเชยการฝึกสอนเล็กน้อยเท่านั้น แน่นอนครับว่าของดีแบบนี้ใครๆก็อยากได้ ตอนแรกคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แสดงความสนใจอย่างเปิดเผย แต่ริโอปฏิเสธไป จนกระทั่งลิเวอร์พูลเดินเข้ามาพร้อมข้อเสนอที่มัดใจเขาได้อยู่หมัด ลิเวอร์พูลเสนอให้ สอง อย่างที่สำคัญมากครับ หนึ่ง คือแผนการพัฒนาที่ชัดเจน พวกเขาสัญญาว่าจะใช้ทีมโค้ชทั้งหมด ผลักดันให้ริโอไปถึงขีดสุด และให้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง สอง คือแผนทางการเงินที่แน่นอน คือการันตีเลยว่าพออายุ สิบเจ็ด ปุ๊บ สัญญาอาชีพค่าเหนื่อยขั้นต่ำสัปดาห์ละ หนึ่งพัน ปอนด์จะรออยู่ทันที เมื่อเทียบกันแล้วริโอมองว่าที่แอนฟิลด์เขามีอนาคตที่สดใสกว่า แต่การย้ายทีมของดาวรุ่งระหว่างสโมสรใหญ่ด้วยกันนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ดีลนี้ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบที่เรียกว่า Five Step Review จากสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เพื่อให้แน่ใจว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ทำผิดกฎ เช่น การแอบยัดเงินใต้โต๊ะให้กับครอบครัวของนักเตะ ซึ่งถ้าโดนจับได้ดีลก็จะล่มทันที และผลก็คือลิเวอร์พูลขาวสะอาดครับ พวกเขาทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎทำให้นักเตะย้ายทีมได้อย่างราบรื่น และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่แฟนเชลซีโกรธจนควันออกหู ลองคิดดูสิครับ สโมสรปั้นเด็กคนหนึ่งมา แปด ปี พอถึงเวลาจะได้ใช้งาน กลับถูกคู่แข่งฉกไปต่อหน้าต่อตา หลายคนถึงกับตราหน้าเขาว่าเป็นงูพิษเลยทีเดียว สุดท้ายวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ริโอก็เปิดตัวกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ได้ลงเดบิวต์ในเกม เอฟ เอ ครับ ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน ตอนนี้หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะมี Lamine Yamal ในเวอร์ชั่นของตัวเองก็ได้ ดาวรุ่งที่พรสวรรค์สูงพอจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมได้ในเวลาอันรวดเร็ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ ริโอ เอ็นกูโมฮาครับ คุณล่ะครับ คิดว่าเจ้าหนูคนนี้จะแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลและกลายเป็นสตาร์ดังได้ไหม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆ เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดปุ่มติดตามช่องข่าวฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนในวงการลูกหนังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ